บางคนนะคะก็ชอบใส่สร้อยแบบยาวๆ บางคนนะคะก็ชอบใส่สร้อยแบบสั้นๆ แต่บอกเลยว่าส่วนตัวของน้องนะคะ หนูเป็นคนชอบใส่สร้อยคอนะคะ พี่ขาพร้อมจี้สั้นๆ เพราะหนึ่งเลยพี่ขาเราใส่สร้อยคอพี่เราก็ต้องโชว์เขาโชว์ความสวยนะคะ พี่นะบอกเลยว่าแล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะว่าจะใส่สั้นหรือใส่ยาวแต่ส่วนตัวคือหนูอะชอบใส่แบบสั้นๆ ตัวนี้พี่จ๋าแนะนำนะคะ พี่นะเป็นสร้อยคอลายเนสค่ะพร้อมจี้เอริก้ามีตัวอักษร A ถึง Z นะคะ บอกเลยว่าช่างนะคะ พี่ขาดีไซน์มาดีมาก ดีไซน์มาสวยมาเก๋สุดๆเลยค่ะพี่ขา แล้วจะบอกว่าตัวสร้อยของหนูนะคะ ปรับระดับความสั้นความยาวได้ หนูถึงบอกไงว่าใครที่ชอบใส่สั้นพี่ขาปรับสั้นไปเลย แต่นะคะชอบใส่ยาวพี่ปรับยาวได้เลยพี่ขายาวได้ถึง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เซนเลยนะ แล้วตัวนี้พี่ขางานของหนูนะคะ เป็นงานเกรดพรีเมียม โดนน้ำโดนเหงื่อได้นะคะ ไม่รอกไม่ดำ ไม่ว่าจะใส่กับชุดไหนนะคะ พี่ขาคือ match คือสวยเลยค่ะพี่ อยากได้ไหม ถ้าอยากได้พี่ขาหนูแปะพิกัดไว้แล้วกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ